ดุดันไม่เกรงใจใครไปกับ Ford Ranger คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับลัตตี้นะคะ กับช่องลัตตี้ขายฟอร์ดค่ะ และวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องรัฐก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับรถส่งมอบหล่อๆของน้องรัฐเลยค่ะ ด้านหลังน้องรัฐนั่นเองนะคะ คันนี้ค่ะเป็นพี่ยักษ์ใหญ่ของเราเองค่ะ Ford Ranger ดี บี แอล XLS สองจุดศูนย์ ลิตร หก speed นะคะ เป็นตัวที่แบบเรียกว่ายอดขายอันดับต้นๆเลยนะของรุ่น Ranger ของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้ตัวขายดีเลยนะคะ รุ่น XLS นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งแบบจัดเต็มมากๆเลย และตัวนี้ราคามาแบบน่ารักมากๆนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ราคานี้ลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปของน้องรัฐนะคะ และดูมาจากช่อง YouTube น้องรัฐนะคะ ราคานี้น้องรัฐไม่ขายนะคะ น้องรัฐขายเพียงราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อีกรอบนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันค่ะ สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ไม่ว่าลูกค้าจะสามารถล็อกรถดับรถรถสตาร์ทรถดับรถผ่านตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัว สามารถลุยน้ำสูงได้ แปดสิบ เซนด้วยนะคะตรงนี้เรียกว่าจัดเต็มแล้วก็หล่อมากๆเลย และจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะสำหรับด้านหลังน้องรัฐนะคะ เป็นรถส่งมอบของคุณลูกค้าค่ะ พี่เอกนั่นเองค่ะ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เอกเขาบอกว่าพี่ขอแบบแนวออฟโรดและจัดเต็มน้องรัฐจัดให้เลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่เอกเขาบอกว่าขอเป็นสีดำตัดแดงนะคะ เพราะว่าพี่โฉลกกับสีแดงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบสีดำด้วยนะคะ จัดไปเลย เดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันนะคะ ว่าน้องรัฐแต่งอะไรให้บ้างนะคะ มาที่จุดแรกเลยดีกว่านะคะ จุดแรกนะคะน้องรัฐใส่เป็นตัวสกู๊ปแรดให้นะคะ สีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัดกับตัวรถต้องบอกก่อนว่าดำตัดแดงเท่มากๆเลยนะคะ อ่ะถัดไปที่ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเราก็มาพร้อมกับ F R ตัวอักษร F O R D ค่ะ และลูกค้าบอกว่าขอเป็นดำตัดแดงน้องรัฐจัดให้ค่ะ มาพร้อมกับไฟ สาม จุดแบบนี้เลยนะคะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญน้องรัฐ offer เป็นตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ดวงไฟของลูกค้าดูโดดเด่นและมีมิติและใช้งานได้จริงค่ะ ถัดไปนะคะมาดูกันที่ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกบ้างดีกว่า รุ่นนี้นะคะ ยู เอส เรามีไฟตัดหมอกมาให้ไม่ต้องใส่เพิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างค่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะน้องรัฐ offer เพิ่มเป็นตัวสติกเกอร์ด้วย เพื่อให้ตัวรถดูแบบดำตัดแดงแบบจริง ๆ เลยนะคะ ถัดไปนะคะมาที่ซุ้มล้อกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังดู หรือว่ากำลังเลือกชุดแต่งอยู่ตอนนี้เก็บเป็น reference ได้เลยนะคะ ถัดไปนะคะมาที่ตัวล้อบ้างดีกว่า ลูกค้าบอกว่าขับเดิมๆขอเดินดีกว่านะคะ ตัวนี้น้องรัฐก็เลยจัดนี่เลยรองเท้าคู่ใหม่ให้นะคะ หรือแม็กคันนี้อาแม็กตัวนี้นั่นเองค่ะแม็กยางของเรานะคะ มาพร้อมกับแม็กอาแวมไพร์นะคะ รัดด้วยยางอา อ่าตัวนี้ค่ะยางอารัดด้วยยาง Adventure นี่เองค่ะมาพร้อมกับแม็กขอบสิบหกนะคะตัวนี้ทำให้ตัวรถดูหล่อและมีมิติแล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่ได้ขับแล้วเสียงดังนะนุ่มอยู่นะคะตัวนี้นะคะลูกค้าใช้งานต่างจังหวัดใช้ด้วยอ่าลูกค้า request มาเลยว่าพี่ขอเน้นใช้งานต่างจังหวัดแล้วก็ไม่เสียงดังตัวนี้น้องรัฐจัดให้เลยนะคะขับสนุกแน่ๆค่ะ อ่า ถัดไปนะคะมาด้านข้างมาดีกว่าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับสติกเกอร์ม้าแบบนี้เองนะคะนี่เลยหล่อๆแบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญน้องรัฐใส่เป็นตัวครอบมือจับให้ด้วยนะคะเพื่อเวลาลูกค้าเปิดปิดนะคะ ตัวนี้จะได้ลดรอยนะคะรอยเวลาสัมผัสนะคะทำให้ตัวรถแบบเราลดรอยนะคะแล้วก็มาดูด้านในกันบ้างดีกว่า นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นภายใน เอ็กซ์ แอล เอส นะคะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังเลยนะคะสำหรับตัวโฉมนี้นะคะนี่เลยเบาะหนังกระชับมีพร้อมหน้าจอแล้วก็เกียร์หกสปีดนะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะรถฟอร์ดของเราแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ ใช้งานต่างจังหวัดนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องแอร์เลยนะตัวนี้แอร์เย็นมาก ค่ะถัดไปด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับด้านข้างนะคะนี่เลยจุดเด่นของเราอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น roll bar เหล็กนั่นเองค่ะตัวนี้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะใช้งานได้จริงแล้วก็นิวอ่าพี่ๆดูเลยค่ะด้านหลังนะคะนี่สวยงามมากแล้วก็ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ไม่ได้หนักจนทำให้รถแบบอืดนะคะตัวนี้ อ่าหล่อๆเลยค่ะแล้วก็ที่ด้านหลังของเราก็เอาเฟืองมาส่วนในส่วนของตัวครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะทำให้ดวงไฟด้านหลังดูมีมิติแล้วก็มีในส่วนของตัวนี้เลยอ่า กาบท้ายนั่นเองค่ะ Ford ค่ะดำตัดแดงเหมือนโจทย์ที่ลูกค้าตั้งไว้ค่ะนี่เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger นะคะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะรุ่นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะของเราก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะเวลาลูกค้าขับหรือถอยจอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถดูด้านหลังได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะตัวนี้ลูกค้าบอกเลยว่าพี่ขอชุดเหล็กอ่า roll bar เหล็กมาแล้วนะคะนี่เลยกันชนท้ายเหล็กก็มาด้วยเหมือนกันค่ะตัวนี้นะคะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander เป็นรุ่นนิยมของเขาเลยนะคะเป็นรุ่นขายดีเลยค่ะแล้วก็นี้มาพร้อมกับห่วงแดงนะคะแบบนี้เลยนะคะสามารถลากจูงได้แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้แข็งแรงมากๆเลยนะคะเป็นไงบ้างคะพี่ๆรถคันนี้หล่อถูกใจพี่ๆไหมคะอ่าถ้าท่านใดค่ะที่สนใจชุดแต่งประมาณนี้นะคะหรืออยากได้แบบไหนก็ทักมาสอบถามน้องรัฐได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น โปรโมชั่นแคมเปญนะคะเอกสารที่ต้องเตรียมไฟแนนซ์หรือว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไรอยากปรึกษาไฟแนนซ์สอบถามน้องรัฐได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นชุดแต่งกับเราแบบนี้ก็แจ้งน้องรัฐได้เลยค่ะและถ้าท่านใดนะคะไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรัฐด้วยนะคะและท่านใดค่ะอยากได้โปรโมชั่นและรถหล่อๆแบบนี้นะคะโทรหาน้องรัฐได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะหวังว่าเราจะได้เป็นลูกค้ากันนะคะและท่านใดอยากเป็นเจ้าของรถฟอร์ดหล่อๆแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะราคานี้ค่ะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทน้องรัฐไม่ขายน้องรัฐขายเพียงราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่ช่องลัตตี้ขายฟอร์ดเท่านั้นค่ะสำหรับนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ